อ่ะวันนี้เจอยีราฟอีกหนึ่งลำครับ Stealth ครับ หนึ่งจุดเก้า บลูเพาเวอร์ ฮะคุณไนท์ครับลงมาจากบางนานะ อ่าแถวสมุทรปราการครับแถวกรุงเทพบางนานะครับ ก็รถเป็น Stealth ตัวยกสูงสี่ประตูหนักมากนะครับใส่ยางใส่แม็กนะ เค เอ็ม ไฟว์ มานะก็น่าจะเป็นกระมวลการยางแน่นอนนะ เค เอ็ม ไฟว์ นะครับแล้วก็ลงแม็กสอง หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปด มาหนักมากครับคันเร่งหน่วงอืดเลยนะ Stealth คันนี้นะครับวันนี้ remap stage สองพันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานในกรุงเทพนะฮะใช้งานในกรุงเทพครับอ่ะมาดูกันครับ <coughs> นี่ฮะสติกเกอร์ตัวภาษาอังกฤษฮะช่างแบงค์สวัสดีครับคุณไนท์
ครับสวัสดีครับ
หายอืดยัง
หายอืดแล้วครับพี่
คันเร่งไวเลยนะ
ครับผม
เสียงลงท่อเป็นท่อปลายไดสีสุดมานะครับนี่ฮะ เค เอ็ม Racing ฮะแน่นอนครับผมบอกได้เลยว่า <laughs> ถ้าเป็นตระกูลนี้ครับ มีสติ๊กเกอร์มอนซ่าด้วยลงท่อปลายไดสีสุดมานะครับเสียงเพราะเหมือนกันนะฮะควัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ควัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่ะลองเบิ้ลครับไหนเบิ้ล โอ้ย เสียงใสเลยนะเสียงใสกิ๊บเลยครับตัวนี้ ไฮเดอร์ฮะยีราฟซิ่งครับไนเบิ้ล ตัดดังแบบนี้มาได้นะฮะตัดดังแบบนี้มาได้สำหรับบลูเพาเวอร์ปีสิบเก้านะครับบลูเพาเวอร์ปีสิบเก้าครับนี่ครับ สีแม็กเข้ากับสีรถจริงๆนะสีขาวตัดดำครับขอบคุณคุณนายฮะมาจากบางนาครับไว้เจอกันใหม่ฮะ รีแมพ PowerX